ดีมากนะมีผู้ส่งออก มีผู้นำเข้าสนใจนะคะ คืออาจารย์เนี่ยเขาก็จะให้พวกท่านออกแบบในสินค้าของพวกท่านแหละท่านเอามา2ชิ้น อาจารย์ก็จะคอมเมนต์แค่2ชิ้นแต่ถ้าท่านออกแบบมา30ชิ้นอาจารย์ก็คอมเมนต์30ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะถ้าท่านเอามาเยอะท่านทำการบ้านคือการอบรมเนี่ยมันมีการบ้านด้วยนะอาจารย์ก็จะให้ความรู้นี้ก็มาอบรม อาจารย์ก็จะคอมเมนต์อันนี้นี่นี่แล้วเขาก็ไปออกแบบตกแต่งสินค้าเสร็จพอเสร็จปั๊บ อาจารย์ก็คอมเมนต์ให้เรียบร้อยแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยไปออกงาน ซึ่งก็ขายดีนะคะ อันนี้คือทำปฏิบัติจริงด้วยแล้วก็มันได้งานออกมาด้วยนะคะอันนี้คือการสร้างมูลค่าเพิ่มนะปกติเราทำสินค้าของเราก็แบบทื่อๆใช่ไหมแต่ถ้าได้มีนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นคนญี่ปุ่นคน นักดีไซเนอร์ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยของกรมก็มีนะคะมาให้ความรู้ ก็จะได้ไอเดียหลายอย่างในการที่จะพัฒนาสินค้าเราไปสู่ตลาดโลกเราคิดว่าเราสินค้าเราดีแล้วแหละ แต่เราไม่มี packaging ที่ดีไม่มีการออกแบบที่ดีสินค้ามันก็ตกมันก็ตายไปใช่ไหมแต่เราต้องหานัก create ดีๆบางทีทำ packaging ดีๆมาปุ๊บเนี่ยทำให้เรามันสินค้ามันเปลี่ยนเลยนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะเพราะฉะนั้นมาอบรมกับพวกเรานะคะ นะแล้วก็โครงการเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการแฟชั่นโอเคอันนี้ก็ได้รับการพัฒนาอบรมไปแล้วนะคะ นะอันนี้ก็คือทางเหนือเขาก็จะมีเรื่องของ Design Center นะคะของทางเหนือ ทีนี้ของกรมก็มีกิจกรรมหนึ่งก็คือการลดต้นทุนการดำเนินการค้าระหว่างประเทศเช่นเรามี thaitrade.com ใครรู้จัก thaitrade.com บ้างคะ อันเนี้ยเป็นเว็บไซต์กรมที่เป็นทำการค้าบนอินเทอร์เน็ต เนี่ยท่านก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้ท่านมีสินค้าดีๆท่าน เข้ามาเลยนะคะเนี่ยสามารถที่จะโพสต์สินค้าเราเข้าไปแล้วมีผู้นำเข้าเข้ามานะอันนี้ก็คือการซื้อขายนะ ออนไลน์ Smart Online Exporter ก็เหมือนกันนะคะในการใช้เทคโนโลยีในการที่จะลดต้นทุนนะคะ อันนี้นะคะ Mobile Application ก็ เป็นเทคโนโลยีที่ดีอันหนึ่งก็คือ การใช้ มือถือในการ install ข้อมูลเข้าไป Mobile Application ถ้าใครสนใจก็มีอยู่ที่ด้านหน้านะคะวิธีการติดตั้งข้อมูลเข้าไปและทำให้เรา search หาข้อมูลอย่างเช่น เราต้องการ search หาข้อมูลว่าญี่ปุ่น ตอนนี้มีอะไรน่าสนใจมันก็จะออกมานะคะฝรั่งเศสมีอะไรที่น่าสนใจ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องกุ้งไหมเรื่องการประมงไหมอะไรเงี้ยมันจะ search ได้แล้วเราก็บอกเอา